หลายเหตุผลที่ทำให้คนมาเที่ยวทะเล แต่ถ้ามาในเวลาแบบเนี้ย อกหักชัวร์จัดไปหนึ่งผลงานเพลง
ปล่อยให้ไหลไป
เขาว่ากันว่า เวลาที่เรามีความทุกข์ หรือมีเรื่องไม่สบายใจ ก็ให้ตะโกนบอกทะเล แล้วทะเลก็จะเอาสิ่งสิ่งนั้น ออกไปจากชีวิตเรา
เหลวไหลทั้งเพ นี่มันสมัยไหนละ เธอเองก็คงไม่คิดจะทำแบบนั้นใช่ไหม
ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
นั่งอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย หลายคนมักบอกว่าเมื่อมีปัญหาเข้ามาในชีวิต มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใช่ แต่ก่อนที่มันจะผ่านไปเนี่ยแหละสำคัญเลย
พี่สาวพี่สาวนุ้ยขอโทษนะคะนุ้ยขอลูกบอลหน่อยค่ะ
เหรอ
ขอบคุณค่ะ
ดูท่าทะเลจะไม่ช่วยอะไรแฮะ ที่ภูเก็ตเนี่ยนะ มีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่เลย แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะไปไหว้พระใหญ่ แล้วก็ไปเดินชมเมืองเก่า แล้วก็ไปชมพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพ แต่ถ้าอยากไปเที่ยวกลางคืน ก็มีที่เที่ยวหลายที่เลยนะ
เธอนี่ก็แสนรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
เปล่า เราพูดเล่นอะ
รู้เยอะแบบเนี้ย ก็ชวนไปด้วยกันเลยสิ อย่างน้อยก็มีคนรู้ทาง จะได้ไม่หลง
อ้าว หายไปไหนละ แล้วจะไปต่อยังไงล่ะเรา เมื่อกี้นั่นนี่นา หายไปไหนละ ตาฝาดเหรอ ช่างเถอะ ไปต่อดีกว่า บางทีคนแปลกหน้า ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกดีได้มากกว่าคนคุ้นเคยซะอีก ถึงแม้ในบางครั้ง ก็อาจจะทำตัวแปลกๆเหมือนกับ แต่ก็ เอ่อ
นี่ไม่เป็นไรอ่ะ
ฮะอ๋อเราแค่กำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปไหนกันต่อดีอะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปต่อแหลมพรหมเทพกันแล้วก็รอดูพระอาทิตย์ตกดินที่นั่นเลย
เออคือว่าฉันหิวแล้วอะ
เดี๋ยวนะ ร้านนี้เลยไหมล่ะง่ายดี
เนี่ยเหรอ
เออน่าทานอยู่นะ
อืม
โห เยอะขนาดนี้จะกินไหวไหมเนี่ย
ก็เราหิวอ่ะ มากินกันดีกว่า มา
ไม่เอาอ่ะ
ไม่กินจริงเหรอ ฮะฮะ อะไรนะ
เรายังไม่ได้พูดอะไรเลย เธอนั่นแหละเป็นอะไร
เออ
เห็นเมื่อแบบนี้บ่อย
เปล่าอ่ะเราไม่มีอะไรหรอก กินกินกิน อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราเก็บตังค์เลยแล้วกันเนาะ เก็บเงินด้วยค่ะ
การมาภูเก็ตในครั้งนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้มองโลกอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยเห็น
อีกนิดเดียว
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ แต่ที่นี่ยังไม่ใช่จุดไฮไลท์นะ
ฮะยังไม่ใช่อีกเหรอ
ใช่ มานี่
อีกเหรอ
เดี๋ยวเราจะพาไปจุดไฮไลท์เอง
ตรงไหนอะ
คนที่มาเที่ยวภูเก็ต ก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกทะเลตรงนี้แหละ เป็นแสงสุดท้ายของวัน
อืม ขอบใจเธอมากเลยนะที่พาเราเที่ยวไปทั่วภูเก็ตเลยอะ
อืม ไม่เป็นไร สบายมาก
ว่าแต่พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีอะ
อืม พรุ่งนี้เราคงไม่ได้ไปด้วยแล้วอ่ะ
อ้าวแบบนี้เราก็ไม่มีไกด์แล้วดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พอเธอไปถึงชายหาดก็จะมีเด็กผู้หญิงสองคนเข้ามาหาแล้วก็จะให้เธอพาไปเที่ยว
เด็กเหรออืมโอเคฉันเริ่มสบายใจขึ้นแล้วล่ะ
ดีแล้ว นี่เราโชคดีนะเนี่ยที่มาทันพระอาทิตย์ตก
นั่นน่ะสิ
ไม่งั้นทริปภูเก็ตของเธอคงไม่ complete แน่เลย
ถ้าฉันไม่ได้เจอเธอเนี่ยฉันก็คงนั่งหงอยเป็นปลาทูแม่กลองแล้วมั้ง
นี่ไงมันมีงาน Amazing Ultimate Festival พอดีเลย แต่ฉันก็ไม่รู้นะว่าข้างในมันมีอะไร
อ่าฮะ อ่ะ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket.
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าจะไปไหนเหรอคะ
หนูพาพี่เที่ยวหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อืม
พิซซ่าพิซซ่านุ้ยขอโทษนะคะนุ้ยขอลูกบอลหน่อยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พอเธอไปถึงชายหาดก็จะมีเด็กผู้หญิงสองคนเข้ามาหาแล้วก็จะให้เธอพาไปเที่ยว
หืม นี่เธอเป็นใครกันแน่นะ
ว่าแต่ อืม พี่ถามอะไรหน่อยได้ไหม มีอะไรแล้วคะ รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งไหมอ่ะที่สูงสูงสวยๆผมผอม ชอบใส่สีขาว อ๋อ พี่นางฟ้า
นางฟ้าเหรอ หรือว่าจะเป็นอย่างที่เราคิด
ไปยังอะ
เป็นไงล่ะ รู้สึกดีใช่ไหม
นู่นค่ะพี่เขาเรียกว่าเกาะตาปู เกาะตาปูเป็นเกาะหินปูนเล็กๆตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา
แล้วทำไมถึงเรียกว่าเกาะตะปูล่ะ
ที่เรียกว่าเกาะตาปู เพราะว่าส่วนบนโปนออก และบริเวณฐานคอดเล็กลงเหมือนกับตาของปูค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะหินโดงค่ะ
อ๋ออืมแต่ว่าไปมันก็เหมือนเกาะตะปูเหมือนกันเนาะ
มั่นค่ะ
รูปทรงมันก็ใช่นะ
แต่น่าเสียดายที่เกาะนั้นเราไม่สามารถขึ้นไปบนเกาะได้
อืม ก็จริงเหมือนกัน
เดี๋ยวที่ต่อไปเราจะไปที่ถ้ำลอดกันนะคะ
รอดเหรอ น่าสนใจ
จุดนี้เรียกว่าถ้ำลอดหรือเรียกอีกอย่างว่าเกาะทะลุ
เป็นเกาะเล็กๆ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาพายเรือแคนูหรือเรือคายักลัดเลาะไปตามเกาะค่ะ
ตอนนี้เราจะไปไหนกันต่ออะ
จุดนี้ไฮไลท์เลยค่ะ
เดี๋ยวพวกหนูจะพาพี่ไปที่เกาะปันหยีค่ะ
เกาะปันหยีเหรอ อ๋อ พี่เคยเห็นใน YouTube แต่ยังไม่เคยเป็นของจริงเลยอะ
เดี๋ยววันนี้ผมนุ่นจะพาพี่ไปเองค่ะ
ดีเหมือนกันไปไปกัน
ถึงแล้วค่ะพี่เกาะปันหยี
งั้นเดี๋ยวเราพากันไปดีกว่าค่ะ
อืมพี่ก็ว่างั้นแหละ ร้อน
เนื้อที่บนเกาะจะมีประมาณหนึ่งไร่ ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะปลูกบ้านด้วยการปักเสาลงบนพื้นที่หาดชายเลนค่ะ แล้วก็เวลาน้ำขึ้นเนี่ยมันก็จะแลเหมือนว่าบ้านลอยน้ำได้ค่ะ
ที่เกาะปันหยีถึงแม้จะไม่มีชายหาดให้นักท่องเที่ยวเดินเล่น แต่ก็มีวิถีชีวิตของชาวบ้านให้ได้เรียนรู้
อืมพี่นึกออกแล้วพี่เคยเห็นใน YouTube เอะเดี๋ยวนะพี่เคยเห็นว่าเห็นว่ามันมีสนามฟุตบอลลอยน้ำที่เดียวในโลกที่นี่ใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ งั้นอยู่ตรงนั้นเอง เดี๋ยวน้องพาพี่ไปเองค่ะ
เดี๋ยวเราลงไปดูกันค่ะ หนูว่าสนามบอลมันก็คล้ายกันทุกที่นั่นแหละค่ะ แต่ที่แตกต่างจากที่อื่น ถ้าแลด้วยตาเปล่ามันก็เหมือนว่าลอยน้ำได้ แต่มากกว่านั้นมันคือศูนย์รวมใจไม่ว่าเด็กๆบนเกาะนี้หรือผู้ใหญ่ที่นี่ มันทำให้สนามฟุตบอลลอยน้ำมากกว่าสนามฟุตบอลค่ะ
ถ้ามีโอกาสมาที่นี่อีกต้องการเรือบอกผมได้นะครับ
เคยได้ยินหลายคนพูดว่าช่วงเวลาแห่งความสุขมักจะผ่านเข้ามาไม่นานแล้วก็จากไปเร็ว ก็เพิ่งได้รู้ว่า มันคือเรื่องจริงก็วันนี้นี่เอง เราอาจจะยืดเวลาความสุขไม่ได้ แต่ความทรงจำดีๆ มันจะอยู่ตลอดไป และในความทรงจำของฉันก็จะมีเธออยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน ถึงแม้ตอนนี้ฉันจะยังไม่รู้ ว่าจริงๆแล้วเธอเป็นใครกันแน่ แต่ที่แน่ๆ ฉันว่า เธอก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แล้วเราคงได้พบกันนะ ยายนางฟ้า